สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รักทุกท่านผักบุ้งนะคะเพื่อนๆ ผักบุ้งอันนี้ผักบุ้งนานะคะ กรอบนะคะเพื่อนๆกรอบๆอร่อยนะคะกินกับส้มตำผัดก็ได้นะคะ ผักบุ้งนาก็จะออกสีออกแดงๆนะคะเพื่อนๆยอดเขากะลำก้านเขาก็จะเป็นแดงๆนะคะผักบุ้งนะคะเป็นพืชที่อยู่ในวงผักบุ้งพบทั่วไปในเขตร้อนและเป็นผักที่คนท้องถิ่น นิยมรับประทานนะคะกินกับส้มตำนะคะกินกับน้ำพริกนะคะกับปนกับแจวเพื่อนๆผักบุ้งนะคะผักบุ้งไทยผักบุ้งจีนผักบุ้งนานะคะ คนไทยชอบกินนะคะผักบุ้งไม่ว่าไทยเวียดนามกัมพูชามาเลเซียกาน่านะคะนิยมรับประทานเป็นอาหารผักบุ้งที่คนไทยนิยมนำมาประกอบอาหารมี3สายพันธุ์คือผักบุ้งไทยผักบุ้งนาแล้วก็ผักบุ้งจีนค่ะโดยผักบุ้งไทยมักปลูกในน้ำเพราะเจริญเติบโตได้ดีกว่าบนบกนะคะเพื่อนๆอันนี้ผักบุ้งนานะคะเก็บมาจากนาทุ่งนานะคะมีหนองน้ำเพื่อนๆมีสระปลานะคะมีหนองน้ำก็มีผักนะคะมีผักบุ้งขึ้นมา ไม่ได้ ฉีดยานะคะยังไม่ได้หว่านปุ๋ยเพื่อนๆยังไม่ได้ฉีดยาในนาข้าวนะคะก็จะเก็บมาไว้กินเพื่อนๆใส่ต้มมาม่านะคะกินกับส้มตำแล้วก็ผัดผักบุ้งนะคะกินกับ ป่นนะคะกินกับป่นกับแจวน้ำพริกนะเพื่อนๆ อันนี้ผักบุ้งนาเนาะกรอบๆผัดได้เหมือนกันนะคะผัดผักบุ้งนะคะผักบุ้งไฟแดงผัดใส่หมูนะคะผัดใส่ เต้าเจี้ยวนะคะเพื่อนๆ สรรพคุณเขาเลิศนะคะเลิศมากนะคะผักบุ้งเพื่อนๆผักบุ้งมีสรรพคุณนะคะช่วยบำรุงสายตานะคะเนื่องจากอุดมด้วยวิตามินเอ ลดน้ำตาลในเลือดนะคะช่วยป้องกันเบาหวานบำรุงเลือดนะคะบำรุงภาวะโลหิตจางช่วยขับถ่ายนะคะช่วยในระบบขับถ่ายเพราะมีกากใยสูงนะคะและก็บำรุงสมองเพิ่มศักยภาพด้านความจำนอกจากนี้ยังมีคุณสมบัติช่วยดับร้อนถอนพิษแล้วก็ลดการอักเสบนะคะสรรพคุณทางยาแล้วก็สุขภาพของผักบุ้งนะคะเพื่อนๆบำรุงสายตานะคะมีวิตามินเอสูงนะคะช่วยบำรุงสายตารักษาอาการสายตาสั้นนะคะตาฝ้าฟางและก็ตาอักเสบนะคะกินผักบุ้งก็ตาหวานเพื่อนๆลดระดับน้ำตาลในเลือดนะคะมีส่วนช่วยลดน้ำตาลและคอเลสเตอรอลในเลือดจึงช่วยป้องกันและก็ลดความเสี่ยงของโรคเบาหวานค่ะ กินผักนี่ดีนะคะเพื่อนๆบางคนกิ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 นฟันเขาดีนะคะ ก็เคี้ยวเคี้ยวได้ละเอียดอ่อน ก็ช่วยในระบบขับถ่ายได้ด้วยอย่างเป็นอย่างดีเลยเพื่อนๆบำรุงโลหิตนะคะ มีธาตุเหล็กช่วยบำรุงโลหิต แล้วก็รักษาภาวะโลหิตจางเพื่อนๆขับถ่ายดีนะคะ มีจากกากใยสูงช่วยในการขับถ่ายและก็ป้องกันอาการท้องผูกค่ะ บำรุงสมองช่วยเสริมสร้างศักยภาพด้านความจำแล้วก็การเรียนรู้ค่ะเพื่อนๆ ดับร้อนถอนพิษนะคะ ผักบุ้งมีรสเย็นช่วยดับร้อนในร่างกายและมีสรรพคุณในการถอนพิษเบื่อเมาแล้วก็พิษจากแมลงสัตว์กัดต่อยได้ด้วยค่ะเพื่อนๆ ลดการอักเสบช่วยลดการอักเสบบรรเทาอาการปวดบวม แล้วก็ช่วยรักษาแผลนะคะบำรุงกระดูกและฟันนะคะ ช่วยบำรุงกระดูกและฟันให้แข็งแรงค่ะ กินผักบุ้งนะคะฟันดีนะคะ ฟันดีเหงือกดีเพื่อนๆ เคี้ยวกรุบๆนะคะ อ่อนนะคะ ยอดอ่อน ตรงปลายๆเพื่อนๆก็เด็ดทิ้งนะคะ ตรงปลายสุดเลยนะคะ เพราะว่าจะมีไข่แมลงนะคะ ล้างให้สะอาดนะคะ เพื่อนล้างหลายๆน้ำล้างผ่านน้ำนะคะ เขามีน้ำยาล้างผักด้วยนะคะ เพื่อนๆผักตามทุ่งนาเราก็ต้องล้างให้สะอาดนะ ไม่ว่าที่ตลาดหรือที่ทุ่งนานะคะ อันนี้ก็เก็บไปใส่กินกับส้มตำนะคะ แล้วก็ไปใส่ต้มบะหมี่เพื่อนๆ ใส่ก๋วยเตี๋ยวก็ได้นะคะ เพื่อนๆผักบุ้งนานะคะ วิธีใช้ตำรายาไทยเพื่อนๆผักบุ้งนะคะ แก้พิษเบื่อเมานำต้นสดมาคั้นเอาน้ำดื่มนะคะ คั้นเป็นน้ำดื่มดื่มน้ำผักบุ้งเพื่อนๆ รักษาแผลฟกช้ำนะคะ ใช้ต้นสดตำพอกบริเวณที่ถูกทำร้ายนะคะ แก้พิษตะขาบกัดนะคะนำต้นสดมาตำผสมเกลือ พอกที่บริเวณถูกกัดนะคะแมลงสัตว์กัดต่อยตะขาบกัดเพื่อนๆ ข้อควรระวังด้วยนะคะ เมื่อมีโทษมีประโยชน์ มีสรรพคุณก็มีข้อควรระวังนะคะ ผักบุ้งอาจมีส่วนช่วยลดความดันโลหิต จึงไม่เหมาะสำหรับผู้ที่มีความดันต่ำนะคะ ความดันต่ำเพื่อนๆ ให้ความดันสูงก็กินนะคะ กินได้แต่ความดันต่ำก็จะไม่ให้กินนะคะ ไม่ควรให้กระต่ายกินผักบุ้งมากเกินไป เพราะอาจทำให้ท้องเสียได้นะคะ เนื่องจากผักบุ้งมีสารที่มีผลต่อระบบทางเดินอาหารของกระต่ายเพื่อนๆ กระต่ายกินไม่ใช่กินกระต่ายกินผักบุ้งแล้วก็ตาหวานนะ กระต่ายกินแล้วก็จะอาจจะท้องเดินนะคะเพื่อนๆ สัตว์เขากินเนาะกินผักบุ้งนะคะทำไมบอกว่ากระต่ายกินผักบุ้ง เขากินผักนะคะ สับสับสับให้กระต่ายกินเพื่อนๆ แล้วก็ต้ม ต้มให้หมูนะคะ ผักบุ้งนี่หมูก็กินนะคะ ผักโขม ผักบุ้งเพื่อนๆ ลวกนี่อร่อยนะคะเพื่อนๆ กินสดๆก็อร่อยนะคะ กรอบๆ ผักบุ้งมีอยู่ 3 สายพันธุ์เพื่อนๆ อันนี้ผักบุ้งนานะคะ ถือเป็นผักบุ้งไทยอีกชนิดหนึ่งก็ได้นะคะ ที่เรียกผักบุ้งนา เพราะมักขึ้นตามท้องนาทุ่งนานะคะ นำมาผัดก็อร่อยเช่นกันนะคะ มีอยู่ 3 สายพันธุ์ ผักบุ้งไทย ผักบุ้งจีน แล้วก็ผักบุ้งนาค่ะ นำมาฝากเพื่อนๆให้ได้รับชมกันนะคะ เพื่อนๆขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาด้วยกันนะคะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ